เป็นเรื่องธรรมดาครับของเหล่าเซเลบหรือคนดังที่จะต้องพบปะผู้คนมากมายครับและผู้คนเหล่านั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีไปหมดซะทุกคนนะครับดาราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งแหละครับบางครั้งเขาก็คุมอารมณ์ได้แต่บางครั้งเขาก็คุมอารมณ์ไว้ไม่อยู่ระเบิดของขึ้นซะงั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูกันว่ามีเหล่าดาราคนไหนบ้างที่ของขึ้นวิลสมิธใครจะไปเชื่อเลยครับว่าดาราที่เป็นที่รักของวงการวางตัวดีมาตลอดอย่างวิลสมิธก็เคยมีเรื่องของขึ้นใส่นักข่าวเหมือนกันนะครับโดยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในการโปรโมทภาพยนตร์ Men in Black ภาคที่สามตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์เขาเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่จังหวะที่หลังสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยนักข่าวดันไปหอมแก้มพี่วิลสมิธเข้าครับ
ผมรักคุณวิลสมิธ
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยทำอะไรของแกวะ
โอ้ยกลิ่นพี่วิล
ไปไกลเลยปะโดนไปหนึ่งดอกเอสลามิลเลอร์อีกหนึ่งนักแสดงครับที่มีนิสัยค่อนข้าง friendly ออกจะบ้าบ้าบอๆได้ซ้ำเลยนะครับถึงขั้นกับเคยหลุดนะครับผลักผู้หญิงคนหนึ่งล้มลงกับพื้นเลยครับเล่นเอาแฟนคลับหลายคนอึ้งเลยครับเพราะตัวนักแสดงเนี่ยเขาไม่เคยมีประวัติเสียหายเลยนะภาพลักษณ์ของเขาที่ผ่านมาเนี่ยมันออกไปทางน่ารักเป็นคนดีเลยและเรื่องนี้ครับเอสลาก็โกรธมากๆครับมีหลายคนครับยืนยันว่าเธอน่ะเป็นฝ่ายเข้ามาหาเรื่องเข้ามาพูดจากวนตีนนักแสดงก่อนครับพอเรื่องนี้เริ่มเป็นกระแสในโลกโซเชียลครับตัวนักแสดงก็ไม่ได้ออกมาทำการขอโทษแม้แต่อย่างใดเลยครับโชคยังดีนะที่ค่าย Warner Brothers มองว่าการกระทำของเขาเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยครับไม่ได้ทำการปลดเขาจากบท The Flash หรือจากเรื่อง Fantastic Beasts ถ้าเป็นฝั่ง Marvel นะโอ้โหไม่เหลือแน่นอนครับคริสเตียนเบลเบลครับเป็นอีกนักแสดงที่มากไปด้วยความสามารถนะครับเขาก็เคยหลุดด่าผู้กำกับและทีมงานซะยับมาเลยครับในกองถ่ายภาพยนตร์คนเหล็กภาคที่สี่ตอนนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยครับเพราะพี่น้อยเนี่ยไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีเขาจะวางตัวดีตลอดครับอยู่ในหน้ากล้องหรือหลังกล้องเขาจะเป็นนักแสดงที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีครับแต่กับกองถ่ายคนเหล็กเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะฮะท้ายที่สุดแล้วคริสเตียนเบลก็ออกมาขอโทษทีมงานและผู้กำกับครับที่เขาเคยระเบิดอารมณ์ใส่ในกองถ่ายวันนั้นจบแบบ happy ครับปัจจุบันเบลก็ยังเป็นคนที่น่ารักทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังครับ The Rock ต้องพูดว่า The Rock เนี่ยไม่ใช่คนที่โกรธใครง่ายๆนะครับถ้าดูเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องต่างๆที่เขาเล่นเนี่ย The Rock จะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเขาจะเข้าไปหยอกล้อทีมงานอยู่เสมอเพราะฉะนั้นคนที่ทำให้ The Rock โกรธได้จริงๆเนี่ยคือมึงต้องพิจารณาตัวเองแล้วใช่ครับผมกำลังพูดถึงวินดีเซลสองคนนี้เคยทะเลาะและก็ฟาดปากกันในโลกโซเชียลจริงๆนะครับ The Rock เคยโพสต์ข้อความใน Twitter นะครับว่า ไม่อยากร่วมงานกับคนคนหนึ่งเพราะร่วมงานด้วยยากมาก ปกติเดอะร็อกจะไม่ค่อยโพสต์ตำหนินักแสดงหรืออะไรแบบนี้นะครับ การที่เขาโพสต์แบบนี้ หลายคนก็เลยตั้งสันนิษฐานไปว่ามันคือวินดีเซลหรือเปล่า และเรื่องที่ยืนยันเลยว่าสองคนนี้ทะเลาะกันจริง ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Fast แปดครับ เดิมทีตอนจบ Fast แปดนะ มันจะมีการปูเรื่องราวไปหนังภาคแยกจักรวาล Fast ด้วยก็คือเรื่องฮอปกับชอน แต่ว่าวินดีเซลเนี่ยเป็นคนสั่งตัดฉากนี้ออกไปครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ Fast ภาคที่ เก้าทำไมในตัวอย่างถึงไม่มีฮอปเพราะเดอะร็อกพูดเองเลยครับว่าเขาจะไม่กลับไปใน Fast ภาคที่ เก้า แต่วันดีคืนดีครับ ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนมีข่าวครับว่าเดอะร็อกกับวินดีเซลได้คืนดีกันแล้ว และเดอะร็อกก็ออกมาพูดเกริ่นๆนะครับว่าเขาอาจจะกลับมาในภาคที่ สิบ คนต่อไปครับไมค์ไทสัน นักมวยเลือดร้อนนะครับที่ไม่ได้ร้อนแค่ในสนามหรือหนังที่แกเล่นนะ นอกจอเนี่ยแกก็ร้อนและเดือดไม่แพ้ในจอเลย ไปออกรายการนู่นนี่นั่นครับ ไม่พอใจคำถามนักข่าว ก็จ้องจะใส่เดียวไม่ก็กัดหูอย่างเดียวเลย
แกมองอะไรวะไอ้แก อ่ะเดี๋ยวกัดหูให้เลยดีไหมฮะ
คนแก่มึงก็ไม่เว้นเลยเหรอ
เอ้ยมาถอดไม้ให้กูดิ กูจะต่อยกับมันเนี่ย
เชื่อไหมว่ามีเกือบสิบสิบรายการน่ะที่พี่แกไปออกแล้วเดือดคานเยเวส ถ้าในด้านผลงานเพลงเนี่ย ชมก่อนเลยว่าเป็นคนที่เก่งเอาตัว
บอกว่าอยากขอหมอลำ บอกว่าอยากขอหมอลำ ไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหน
แถมยังผลิตรองเท้าขายเองด้วยนะ ยี่ห้ออะไรนะเยสสี่หรือเปล่าผมไม่รู้เรื่องแบรนด์รองเท้ายี่ห้อนี้นะ แต่ว่าเพื่อนผมคนที่มันเล่นรองเท้าเนี่ยไม่แนะนำ <laughs> ไอ้เหี้ย อันนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกผมนะ ผมไม่เคยเล่นแบรนด์ยี่ห้อนี้เลย แต่เพื่อนผมมันบอกเลยว่าไม่แนะนำเท่าไหร่ อ่ะ ถ้าพูดถึงคานเย โอ้โห แม่งข่าวฉาวมาเต็มเลยเหี้ย เมื่อก่อนนี่เป็นเจ้าพ่อแห่งวงการข่าวฉาวอ่ะ มีแต่เรื่องฉาวๆครับ แย่งไมค์เทเลอร์สวิฟต์กลางงาน มีเรื่องชกต่อยกับแฟนคลับ ชกต่อยกับปาปารัสซี่ เดินเล่นชิวๆเท่ๆครับ แต่หัวไปชนป้ายก็เอาอารมณ์เจ็บนะครับ ไปลงกับนักข่าวซะงั้น ปากจัดครับ ด่าไปทั่ว
รองเท้าคุณชื่อยี่ห้อเยสซี่ใช่ไหม
เย็ดซี่พ่อมึงอะ
เออใจเย็นครับคานเย เมียมึงไม่ให้เอาหรือไง
อย่าบอกให้กูใจเย็นดูลุงพลกินข้าวกูยังโกรธเลย
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เออ กูเข้าใจเข้าใจ
ผลิตรองเท้าขายแทบตาย
รองเท้ามึงกากเปล่า
มีคนซื้อแค่สองคนเท่านั้น
ใครซื้อครับ
กูกับเมียนี่แหละที่ซื้อเดี๋ยวกูว่าขายไข่ดาวแม่งเลย
คุณโดนแย่งยอดวิวหรือเปล่าฮะ
จะเหลืออะไรหรอวะไอ้ปืนกูทำเพลงแทบตาย
เฮ้ยเย็นไว้เห็นไหมนะไม่เอานะอย่าแซะ
แม่งคนฟังแค่สองคน นั่นก็คือกูกับเมียกูเหมือนเดิม
กูไม่อยากซวยเฮ้ยใจเย็น
อเล็กบอลวิน อยากจะบอกว่าอเล็กเนี่ยก็เดือดและของขึ้นง่ายไม่แพ้กับคานเยเลยครับผม เคยถูกเชิญออกจากเครื่องบินครับ เพราะไม่ยอมหยุดเล่นเกมบนเครื่องบิน สงสัยตีป้อมอยู่ หรือจะมีเรื่องชกต่อยกับตำรวจนะครับ รวมไปถึงต่อยกับแฟนคลับที่เข้ามาขอถ่ายรูป
ทำไมรูปนี้ไม่ค่อยเหมือนต่อยเลยอ่ะ เหมือนทำอย่างอื่นมากกว่า เออซิเนโอ
ต่อยกันแย่งที่จอดรถพี่แกก็ทำมาแล้วครับโอ้โหคนจริงไหมล่ะจนต้องขึ้นศาลอยู่หลายต่อหลายครั้งครับแถมยังโดนศาลเนี่ยให้เข้าบำบัดเรื่องอารมณ์ด้วยเมกิฟสันดาราชายคนนี้นะสมัยที่ผมเป็นเด็กหนังบู๊หนังแอคชั่นเนี่ยเขาจะต้องได้บทพระเอกตลอดเลยครับในจอเขาคือพระเอกนะครับแต่นอกจอเนี่ยเขาไม่ใช่พระเอกเลยเขาเป็นคนที่ของขึ้นและไปลงกับลูกกับเมียฮะเมียของเมกิฟสันเคยออกมาแฉนะครับว่าเมกิฟสันเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยเมกิฟสันเนี่ยก็ให้การปฏิเสธว่าไม่จริงผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายเธอก่อนจะมีคลิปหลุดนะครับที่เป็นเสียงเมกิฟสันโทรคุยกับเมียตัวเองซึ่งในบทสนทนาเนี่ยก็เต็มไปด้วยคำพูดขู่ต่างๆนานารวมไปถึงขู่ฆ่าด้วยครับพอไอคลิปเสียงนี้หลุดไปเนี่ยเมกิฟสันก็กลายเป็นดาวตกอับเลยครับแทบไม่มีใครครับที่จะจ้างเขาไปเล่นหนังปัจจุบันครับเมกิฟสันกลายไปเป็นผู้กำกับแล้วนะครับกว่าที่เขาจะกู้ชื่อขึ้นมาได้เนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรและคนสุดท้ายของเราในวันนี้ พี่โหน่ง ชะชะช่า
ผมอยากเจอผู้กำกับเนี่ย
ผู้กำกับอยู่สอนอครับ
นี่พี่ตลกกับผมเหรอ ผู้กำกับไม่ใช่ไอ้สัตว์นั่นน่ะ มึงเอากูมาฆ่าใช่ไหมไอ้หม่ำฮะมึงเอากูมาฆ่าชัดๆเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้สายันพูดไม่รู้เรื่องมึงให้พูดทั้งเรื่องกูพูดรู้เรื่องมึงไม่ให้พูดไอ้สัตว์มึงให้กูเจอมึงนะมึงอย่าให้กูมีโอกาสได้ทำหนังไงหม่ำกูจะมามึงวิ่งแก้ผ้าทั้งเรื่องเลยไอ้สัตว์มึงทำกับตลกซุปเปอร์สตาร์แบบนี้ยังไงให้มาทั้งเรื่องไอ้พูดจุดสามข้ามไอ้สัตว์ เอากูอีกแล้วนะมึงนะ ฮะ เอากูอีกแล้วใช่ไหม สองเรื่องเลยใช่ไหมทำกูเนี่ย ฮะ เรื่องแรกกูไม่ได้พูดไม่เป็นไร นี่ภาคสองไม่ได้พูดกูยังตายอีกเหรอ ฮะนี่มึงเอากูมาฆ่าอะไรหม่ำ เอ้า มึงทำอะไรกับกูเนี่ยมึงคิดไหมเนี่ย ไอ้เฮียยิงกูตั้งสามนัดจะพูดจะพูดยิงกูสามนัดนัดเดียวกูก็ตายแล้วไอ้สัตว์ หนังกูกี่เรื่องกูพระเอกเกือบทุกเรื่อง มึงเคยดูสายล่อฟ้าไหมไอ้สัตว์ฮะ เคยดูไหม ดูสายล่อฟ้าไหมต้อมยุทธเลิศเอากูไปเป็นพระเอก เฮ้ยไอ้เต๋ายังเป็นรองกูนะเฮ้ยเออเหรอมึงดูไหมน่ะ พจน์อานนท์เอากูไปเป็นพระเอก โหน่งเท่งเนี่ยกูเล่นทั้งเรื่องแล้วนัดเฮียเนี่ยฮะ นัดกูตีห้าเนี่ยกูมาทั้งครอบครัวเนี่ยมึงถ่ายกูบ่ายสามเหรอเนี่ยเฮ้ยกูไม่ได้ตลกธรรมดานะเฮ้ยฮะ กูซุปเปอร์สตาร์ได้มัม คนรักกูทั่วประเทศ แฟนตลกกูเยอะ มึงไม่ตายเพราะพวกกูหรอกมึงก็ตายเพราะอีมดเมียมึงนั่นแหละดวงมึงต้องโดนเมียแทง ให้กูพูดไหมล่ะ นครสวรรค์น่ะมึงเอาไอ้เท่งมาหาแต่เอากูมาฆ่า ไอ้เท่งเป็นไงมึงเอามา เพราะปู่ในของมึงอะ หาคืนคืนคืน มึงดูกูดิไอ้เหี้ยโผล่จากน้ำสามนัดกริบ หาไหมเนี่ยคนในโรงหากูไหมเขารอให้กูฉายแสง รอให้กูโชว์รอให้กูหา
เป็นไง ฉาก long take ในตำนานที่แม้แต่หนังต่างชาติอย่างเรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ยังไม่สู้เลยครับ บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมภาคหนึ่งและสอง ตัวสุดท้ายนี่เอาฮาล้วนๆ อย่าว่าแต่ดาราเลยครับ คนปกติทั่วไปเนี่ยก็สามารถของขึ้นได้นะฮะ เราอยู่ในสังคมอ่ะ เราเจอผู้คนที่หลากหลาย ไม่แปลกครับที่วันวันหนึ่งคุณอาจจะไปเจอเรื่องที่แย่ๆและทำให้ของขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การควบคุมอารมณ์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับข่มตัวเองให้ได้ครับ ใช้หลักการและเหตุผลคุย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจบด้วยความรุนแรงนะครับ ถ้าทั้งสองฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เรื่องที่แย่ๆอยู่แล้วอาจจะดีขึ้นมาได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงกด subscribe ช่อง เจ ซี บี และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up.